โอเคไหมโอเคใช่ไหมเกาหลีฉุกละหุนไหม <laughs> ฉุกละหุนไหม 안녕하세요 ไปไปเป็นหนุ่มเกาหลีมาสามวัน แล้วก็กลับเลยไอ้นะโอป้าเหรอเอาอะไรเอาเอาอะไรไปโอป้าก่อนไปยืนก็เก้ยอยู่ตรงนั้น <laughs> ไอ้นะฮะสลังเฮอ่าสลังเฮครับฮะฮะอะไรอะไรสักอย่างสลังเฮนะนอมูนอมูสลังเฮคืออะไรอ่ะอ๋ออะไรนะอ๋ออ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากนะครับก็ไปเป็นหนุ่มเกาหลีมาสามวันเป็นไงโอเคพอได้พอได้อยู่ไหมไปยืน <laughs> พอไปยืนเทียบเขาได้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าแต่ละคนในงานนั้นคือไม่ธรรมดาหมดเลยนะไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแบบไม่ธรรมดาจริงๆแต่แต่วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าที่สัญญาทุกคนไว้คือเรื่องของ LOL เนี่ยแหละอ่าเป็นไง LOL เป็นไงใช่ไหมเราเดี๋ยวไม่ได้เจอหลัง LOL เลยปะผ่านมาหนึ่งอาทิตย์หรือยังใช่ไหมหนึ่งอาทิตย์แล้วเป็นไงหนึ่งอาทิตย์มีใครคืออยู่ต่อเมืองไทยจาก LOL ปะอยู่อุ้ยอ๋อคนไทย very good <laughs> ขอบคุณมากอ่าแต่แต่มีคนมีคนอยู่ต่อใช่ไหมมีคนอยู่ต่อเนาะเป็นไง LOL พอสนุกไหมพอได้ไหมพอฉ่ำไหมพอแบบเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงอะไรนี่พอได้ไหม
โชว์หน่อย
เป็นไงเป็นไงโชว์นั้นเป็นไงคือตอนนั้นน่ะจะเล่าให้ฟังว่าได้เรียนรู้จาก Feel แฟนฟันพอเห็นพี่มิกเขาเต้นโคโยตี้ก็เห็นว่าเป็น inspiration ของตัวเองว่าเออมันต้องเพลงแนวนี้ว่ะแล้วเสร็จปุ๊บตอนที่อยู่ในห้องซ้อมมาแบบอย่างมั่นใจเลยว่าเฮ้ยปีนี้โชว์เราน่าจะโอเคน่าจะดีเสร็จปุ๊บนั่งซ้อมอยู่นั่ง run through อยู่ถ้าตามที่มัน run คิวเพลงมันจะ run คิวเพลงของใครบ้างนะพี่เฟิร์สเข้าตางก่อนใช่ไหมพี่จิมมี่ซีแล้วก็จุงดังนั่งกันเรียงอยู่อย่างเงี้ยแล้วจุงดังขึ้นไปเต้นดึมๆอ่ะสิบสี่เอามันไม่ใช่ดึมดึมดึมเหรอไม่เป็นไรฉันจะเรียกดึมดึมนั่งกันอยู่สิบสี่คนอ่ะแล้วทุกคนก็คือหันหน้ามองกันแล้วแบบขออนุญาตอย่างนี้นะเชี่ย เอาไงดีวะโชว์ตัวเองแล้วคือแบบทุกคนคือแบบหนาวแล้วขนลุกกันเลยแล้วก็คืออ่ะเอาเถอะไม่เป็นไรเราทำของเราให้เต็มที่แล้วกันเป็นไงพอได้ไหมอ่ะอันนี้อันนี้ฉีดยาเกินอ่ะอันนี้ฉีดยาเกินอ๋อสนุกจริงใช่ไหมอ่าโอเคก็ก็สบายใจหน่อยที่รู้สึกว่าสนุกกันเพราะตอนแรกเนี่ยคือมันจะต้องเป็นร้อยฤดูหนาวก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเพลงนี้ซึ่งกะว่าจะเอาเพลงนี้มาเซอร์ไพรส์แล้วทีนี้เนี่ยมันดันไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดจากร้อยฤดูหนาวมาเป็นขอใจแลกเบอร์โทรดังนั้นตอนที่เปลี่ยนชุดกันแล้วผมหันไปมองพี่ปอนแล้วเราก็นั่งนั่งหันมองชุดกันเองแล้วก็แบบมันจะร้องร้อยฤดูหนาวได้หรือว่าชุดเนี้ยแล้วจำได้เลยจำได้เลยเห็นในทวิตมีคนส่งมาน้องชุดร้อยฤดูหนาวน้องไม่ได้เลยชุดใครให้น้องใส่ชุดนี้ชุดนี้น้องไม่ได้เลยแต่แต่เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องเป็นชุดนั้นอ่ะพอเข้าใจแล้วตอนแรกพี่ปอนเป็นกางเกงสีเขียวนีออนซึ่งเข้ากับขอใจมากต้องบอกว่าเสียดายมากเพราะมันเข้ากับขอใจมากแต่ว่ามันดันไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเพราะแต่ละโชว์มันต่อเนื่องกันหมดเลยไงก็เลยแบบอ่าเสียดายไม่งั้นคุณจะได้เห็นคุณปอนลลาวิทย์ในกางเกงเขียวนีออนแบบลูกทุ่งแบบเต็ม steam แล้วนะเอ้ยไม่แน่ใจมีรูปเปล่าเดี๋ยวไปหาดูถ้ามีรูปเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้ทุกคนดูเออเออเออเฮ้ยไม่ต้องขอพี่แจ็คพี่แจ็คน่าจะมีรูปอยู่อ่าเนี่ยแล้ว LOL เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องแบบนี้ต้องถามก่อนว่าโชว์โดยรวมเนี่ยชอบอันไหนกันมากที่สุดชอบเมไอเหรออ๋อเหรอเมไอคืออะไรนะอ๋อเมไอคือเลิกกับเขาอ๋อแต่เขาชื่อเพลงเมไอเหรอมันไม่ได้มันไม่ใช่เลิกกับเขาเหรออ๋อมันมีสองภาษาเออคนเราได้ความรู้ใหม่ในทุกๆวันเนาะชอบอะไรนะชอบรักแรกพอเป็นอ๋อชอบยุติธรรมชอบภูวินอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับอ๋อแต่ชอบรักแรกเอ่อเลิกเขายุติธรรมใช่ไหมพอเปียโนพอได้ไหมรักแรกอ่ะกว่าจะซ้อมกันได้เนี่ยโอ้โหรู้ไหมว่าคิวในหูอ่ะคือด้วยความที่การเล่นเปียโนหนึ่งคนมันปกติเนาะดังนั้นการเล่นเปียโนสองคนเนี่ยและให้มันตรง beat ตรงที่มันเข้า ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน และให้มันตรง metronome ตรงทุกอย่างเนี่ย คือเป็นอะไรที่ยากมาก ดังนั้นคนจะไม่รู้กันแต่ว่าในหูของผมและเจมีไนน์จะมีเสียงว่าเป็นเสียง text to speech นะ ขึ้นก่อนเลยว่าเจมีไนน์แล้วก็ one two three four แล้วก็เป็นเสียง metronome ตามมา ดังนั้นลายแรกอย่างที่เจมีไนน์เล่นเสร็จปุ๊บ พอเจมีไนน์กำลังจะเล่นเสร็จ ในหูผมจะเป็นภูวิน one two three four แล้วก็เล่น แล้วก็เล่นสลับกันไปอย่างเงี้ย จนถึงเลิกเล่นเปียโน อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้ว <laughs> ไม่ มันไม่ใช่เก่งมาก แต่คือ แต่คือเก่งมากก็ได้ขอโทษ แต่คือมันจะเป็น คือแบบแทนที่เราจะแบบอารมณ์ศิลปินเนาะแบบเราซัดเต็มที่มันเหมือนเรากำลังโดนแบบ shot feel ทุกๆแบบสิบวินาทีอะให้ดึงกลับมาสติว่า เออ มึงเล่นให้ตรงจังหวะนะเพราะถ้ามึงเล่นไม่ตรงจังหวะเนี่ยไอ้คนอื่นมันจะร้องไม่ได้ เออ ก็เป็นอะไรเป็นอะไรสนุกสนุกสนุกของ LOL แล้วกันเนาะ